ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับว่าภัยพิบัติเป็นปัญหาที่จัดการได้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะ กับปูเป้พักขนันในรายการรู้สู้ภัย รายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าประเทศไทยเรานะคะเป็นหนึ่งใน 20 ประเทศ ที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุด ไทยเรามีความมั่นคงทางด้านอาหารและการเกษตร และยังมีเรื่องราวของสมุนไพรไทยที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ในตอนนี้สถานการณ์โควิด-19 สมุนไพรไทยถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการบรรเทาอาการหวัดได้เป็นอย่างดี และรู้สู้ภัยในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการศึกษาวิจัยสมุนไพรไทยที่มีมาอย่างยาวนาน รวมไปถึงการพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และการสร้างความเชื่อมั่นของการแพทย์แผนไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ จะกลายเป็นจุดแข็งของไทยในอนาคต ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ ท่ามกลางการรับมือกับสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดระลอกใหม่ ทั่วโลกยังไม่มียารักษา และการฉีดวัคซีนก็ยังไม่ครอบคลุมคนไทยทุกคน สมุนไพรไทยที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันจากโควิด-19 จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก สมุนไพรไทยถือเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น มีสรรพคุณในการรักษาโรคและอาการเจ็บป่วยต่างๆ นิยมนำมาใช้เป็นวัตถุดิบปรุงอาหาร ทำเครื่องสำอาง และยาทางการแพทย์ อย่างฟ้าทลายโจรมีคุณสมบัติแก้ไข้ แก้อักเสบ แก้อาการเจ็บคอ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านรสขม ที่นิยมนำมาใช้รักษาไข้หวัดตั้งแต่โบราณ ซึ่งฟ้าทลายโจรประกอบด้วยสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลายชนิด เช่น ไดเทอร์ปีนอยด์ ฟลาโวนอยด์ และโพลีฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและการติดเชื้อ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และบรรเทาอาการหวัดได้ ทั้งนี้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าฟ้าทลายโจรได้รับการยอมรับและใช้รักษาควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันและที่ผ่านมาผลจากการศึกษาวิจัยยาสารสกัดฟ้าทลายโจร มีสารแอนโดรกาโฟไลในผู้ป่วยโควิด-19 จำนวน 309 รายพบว่าสามารถยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัส ลดความรุนแรงของโรคได้แต่ยังไม่สามารถป้องกันโควิด-19 ได้
ประเทศไทยเราเนี่ยก็โชคดีว่าเราอยู่ในเขต ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ เรามีสมุนไพรที่นำมาใช้เป็นอาหารเป็นเครื่องดื่ม เป็นยารักษาโรคเนี่ย มากกว่า 3-4 พันชนิดนะครับ ช่วงที่มีการระบาดของไข้โควิด -19 เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำพี่น้องประชาชนว่าเรามีสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะครับจำนวนมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเครื่องเทศ นะครับ หรือนำมาเป็นอาหารนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดง เหล่านี้กระชายนำมาใช้เป็นอาหารและก็เครื่องดื่มที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทาน มีความสมดุลของร่างกายนะครับทำให้สามารถที่จะต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเชื้อไข้หวัดธรรมดา เชื้อไข้โควิด -19 หรือเชื้อทุกอย่างนะครับ สามารถใช้ดูแลได้หมด
ที่ผ่านมารัฐบาลได้พยายามขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ในทุกชุมชนทั่วประเทศเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเช่นเดียวกับการสนับสนุนให้มีการปลูกพืชสมุนไพรในครัวเรือนควบคู่กันไปด้วยอย่างที่สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติวัดสุนทรธรรมิการามอำเภอบางพลีจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้พื้นที่ริมวัดกว่า3 ไร่ถูกจัดสรรให้เป็นศูนย์การเรียนรู้พืชสมุนไพรตั้งแต่ปี 2553 โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตตลอดจนเป็นทางออกและนำพาประเทศรอดพ้นวิกฤตต่างๆนี้ได้
ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริอำเภอบางกรวยนี่นะครับเราตั้งมาเมื่อตั้งแต่ปี 2553 นะครับเราชาวบ้านนะครับ ร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนคือตามหลักบวรนะครับได้ร่วมกันคิดว่าจะทำกิจกรรมพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่3 ไร่ของวัดสุนทรธรรมิการามซึ่งเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ เราก็คิดว่าตรงนี้เราจะปลูกป่า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแต่เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าปลูกป่าอย่างเดียวเนี่ยอาจจะได้อรรถประโยชน์น้อยนะครับเราคิดว่าถ้าเราไปปลูกศูนย์เป็นศูนย์สมุนไพรพื้นที่มันไม่มากก็เลยคิดว่าเราปลูกอย่างละ2ต้นนะครับปลูกไว้สัก300ชนิดเพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อให้ชาวบ้านเขานำองค์ความรู้เนี่ยไปต่อยอดในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ในส่วนของเปลือกของแก่นเนี่ยอาจจะไม่มีสรรพคุณโดยตรงนะฮะแต่สามารถเข้าไปในตำรับยาได้
ภายในสวนแห่งนี้ยังมีพืชสมุนไพรหลากหลายชนิด อาทิเช่น โดไม่รู้ล้ม ซึ่งเมื่อนำลำต้นไปต้มกินแทนน้ำ จะมีรสกล่อย สรรพคุณแก้ปัสสาวะ บำรุงกำหนัด แก้อาการไข้จับสั่น หรือไข้มาเลเรีย แก้บรรเทาอาการอักเสบ นิ่ว เหน็บชา และห้ามเลือดกำเดา คันทรง ไม้พุ่มขนาดกลางกึ่งไม้เลื้อยเมื่อนำใบอ่อนและยอดอ่อนมาต้มกิน จะมีสรรพคุณทางยาช่วยเจริญอาหาร แก้ปวดศีรษะ รากช่วยแก้พิษถอนพิษไข้ แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ รางจืดดอกม่วง เป็นไม้เลื้อย หรือไม้เถาที่มีเนื้อแข็ง รากและเถาของรางจืด สามารถใช้กินเป็นยาแก้ร้อนใน ช่วยแก้อาการกระหายน้ำ รากและใบของรางจืดใช้ปรุงเป็นยาถอนพิษไข้ พอกบาดแผล รักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก และบรรเทาอาการแก้แพ้ต่างๆ พืชสมุนไพรกว่า 300 สายพันธุ์เหล่านี้ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าระหว่างชุมชนแล้ว ยังเป็นเสมือนคลังยารักษาโรคของคนในชุมชน และผลผลิตที่ได้จะถูกนำมาแปรรูปเป็นสมุนไพร จำหน่ายสร้างรายได้ ลดรายจ่ายในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 และที่ผ่านมานะคะเราจะได้เห็นความพยายามของหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในการผลักดันให้สมุนไพรไทยก้าวเข้าสู่เวทีโลก และที่สำคัญก็คือการทำให้สมุนไพรเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ยอมรับและก็เกิดความเชื่อมั่นในการแพทย์แผนไทย รวมไปถึงการแปรรูปของสมุนไพรไทยเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆอีกด้วยค่ะ
ตั้งแต่เกิดการอุบัติใหม่ของโรคโควิด-19 ส่งผลให้บรรดาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต้องค้นหาแนวทางการรับมืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการทดลองตัวยาที่จะสามารถลดความรุนแรงของเชื้อ จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้สมุนไพรที่คนทั่วไปรู้จักกันอย่างดี อย่างฟ้าทลายโจร ถูกพูดถึงในวงการแพทย์แผนไทย และจากกรณีที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน เรื่องบัญชียาหลักแห่งชาติด้านสมุนไพร ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2564 เพื่อเป้าหมายในการขับเคลื่อนและส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรในระบบบริการสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม ต่อยอดใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นี่จึงเป็นโอกาสในการพัฒนาสมุนไพรในประเทศไทย เพื่อเตรียมรองรับการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำที่ไม่มีใครคาดเดาได้
ตอนนี้ที่เห็นเป็นความชัดเจนแล้วนะครับก็คือสมุนไพรฟ้าทะลายโจร ซึ่งก็ มีการศึกษาวิจัยเก็บรวบรวมข้อมูลคนไข้จำนวนกว่า 500-600 รายทั่วประเทศนะครับตอนนี้จริงๆก็มีการนำเอาฟ้าทะลายโจรไปจ่ายให้กับคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วมีอาการไม่รุนแรงนะครับ ทั้งในโรงพยาบาลสนาม ทั้งในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเราก็พบว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยช่วยทำให้คนไข้อาการดีขึ้น ภายใน3วันแล้วก็อาการจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยเนี่ยภายใน5วัน และที่สำคัญก็คือว่า ผู้ที่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรเนี่ย เรียกว่าแทบจะไม่มีใครเลยมีแค่ 1% เท่านั้นเองที่มีอาการรุนแรงขึ้นจนถึงเป็นโรค หลอดลมอักเสบหรือปอดอักเสบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ฟ้าทะลายโจรก็ได้ถูกรับรองขึ้นเป็น ยาในบัญชียาหลักแห่งชาติสำหรับข้อบ่งใช้ในกรณีการใช้กับคนไข้โควิดที่มีอาการไม่รุนแรงแล้วครับ
พืชสมุนไพรมีการศึกษาวิจัยอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรซึ่งมีการศึกษาวิจัยทั้งจีน สิงคโปร์รวมถึงประเทศไทยและได้มีการนำเสนอผ่านสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยงานวิจัยที่ได้รับการรองรับแล้วพบว่ากลไกต้านไวรัสของฟ้าทะลายโจรป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์ลดการแบ่งตัวไวรัสภายในเซลล์เพิ่มภูมิคุ้มกันในการต่อสู้กับไวรัสลดการอักเสบที่ปอดจากการติดเชื้อไวรัส
ประเทศเราก็พึ่งพายาจากต่างประเทศ แล้วเราก็หวังพึ่งวัคซีน ฉะนั้นระบบการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม ซึ่งก็อาจจะไม่มียาที่รักษาต้องยอมรับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันน่าจะพิสูจน์ ในตัวของมันเองได้แล้วนะครับว่า ระบบการรักษาในปัจจุบันที่ทำอยู่เวลาเนี้ย ไม่ใช่วิธีการที่ไปสู่ความสำเร็จ มันถึงเวลาหรือยังที่เราจะยอมรับความจริง แล้วเราก็มารวมพลังรวมความคิด ทั้งหมด ในด้านสาธารณสุข ในเรื่องของการรักษาภายในประเทศ เราก็ควรจะมีวิธีการอย่างอื่น การแพทย์อย่างอื่นเข้ามาช่วยเสริม เรามีสมุนไพร ซึ่งผมคิดว่าอาการแบบนี้ มันสามารถรักษาได้ อีกประการหนึ่งผมคิดว่า ประเทศไทยเนี่ยได้เสียโอกาสอย่างมหาศาล ในขณะที่เรามี ยาแผนไทยซึ่งเป็น ยาประจำชาติยาดั้งเดิม ที่เราจะได้นำไปใช้ แล้วก็รวบรวมข้อมูล แล้วก็ทำงานวิจัยเพื่อเราจะไปสู่สากล เราอาจจะส่งออกฟ้าทะลายโจรหรือกระชาย หรือตำรับยาอย่างอื่น มันจะดีกว่าไหม มันช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศได้ไหม แล้วมันอาจจะเป็นแหล่งที่คนมารักษาตัวที่ประเทศเราถ้าเรามีวิธีการ รักษาที่มันหายได้เด็ดขาดด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย
ในส่วนแพทย์แผนจีนนั้นระบุว่าฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์เย็นจัดรสขมและแห้งมีสรรพคุณลดความร้อนทั้งความร้อนในร่างกายและความร้อนเกินที่เข้ามาในร่างกายเช่นติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียจะช่วยดูดความชื้นในร่างกายขจัดเสลดของเหลวต่างๆให้แห้งจึงช่วยลดอุณหภูมิร่างกายได้เวลาที่ไข้ขึ้นสูง ลดอาการเจ็บคอช่วยเรื่องการทำงานของปอดเป็นหลัก และท่ามกลางความวิตกกังวลของแพทย์แผนปัจจุบันที่ว่าข้อมูลการวิจัยยังไม่เป็นที่ประจักษ์ แต่ที่ผ่านมาก็มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนไม่น้อยที่รักษาด้วยสมุนไพรไทยอย่างฟ้าทลายโจรควบคู่ไปกับการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันจนอาการต่างๆหายไป ซึ่งหลังจากการรักษาจนหายหลายคนเลือกที่จะรับประทานสมุนไพรต่อไปเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
วันที่ 12 เมษาเพื่อนมารับจากสงขลานะคะกลับบ้านที่พัทลุงค่ะ แล้วก็ได้นั่งรถคันเดียวกับเพื่อนที่ติดโควิดคนแรก แล้วก็หนูก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงทันทีเลย หนูก็คิดอะไรไม่ออกก็คือตอนนั้นกลัวพ่อกับแม่จะติดด้วย ก็เราไปกักตัวกันที่บ้านญาติของเพื่อนที่ไม่มีใครอยู่นะคะ เป็นบ้านว่าง จำนวน7คนไม่กล้าออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็รับผิดชอบสังคมด้วยการกักตัว เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ รับประทานฟ้าทลายโจรนะคะ3แคปซูลเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยทั้ง7คน แล้วก็ มีน้ำมะนาว แล้วก็มีวิตามินซีที่หนูทานอยู่ประจำนะคะ มีทานมะกรูดแล้วเป็นทั้งลูกเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว นอกจากว่าถ้าเกิด ระหว่างที่กักตัวมีไข้ แล้วก็ทานพาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเจ็บคอก็ ทานยาแก้เจ็บคอนะคะ ยาแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ แค่นั้นเลย แล้วก็ ไม่ได้ทานยานอกจากนี้เลย ตรวจรอบ2ก็คือติดเชื้อ ทั้งกลุ่มเลยแต่ว่าจะมีคนนึงที่ไม่ติดแล้วเขาก็กลับไปกักตัวที่บ้านแล้วก็ที่เหลือ6คนเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลสนามที่พัทลุงค่ะตั้งแต่ได้รับการรักษา อาการโควิดหายนะคะแล้วก็รู้ว่าส่วนหนึ่งมาจากที่เราปฏิบัติตัวดูแลตัวเองนะคะด้วยการรักษาด้วยสมุนไพรตอนนี้ในฐานะคนรุ่นใหม่คือ สนใจแล้วก็ใส่ใจกับสมุนไพรมากๆโดยเฉพาะฟ้าทลายโจรสมุนไพรมันมหัศจรรย์นะคะมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้มีราคาแพงแล้วก็หาได้ตามแบบ ตามบ้านเราเลยบางทีมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ว่า เราไม่รู้จักมันแล้วไม่รู้จักสรรพคุณมันเราก็เดินเหยียบมันทั้งๆที่มันมีค่ามากตอนนี้
การรับประทานฟ้าทลายโจรสามารถที่จะช่วยดูแลรักษาอาการป่วยเบื้องต้นสร้างความแข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแต่ก็ควรทานในปริมาณและระยะเวลาที่เหมาะสม เพราะหากรับประทานเกินความจำเป็นจะทำให้เลือดลมไม่หมุนเวียนมีอาการอ่อนเพลียและบางคนมีอาการท้องเสียได้ อีกหนึ่งสมุนไพรไทยที่กลายเป็นกระแสอย่างกระชายขาวก็ได้รับการยืนยันว่าสารสกัดจากกระชายขาวมีฤทธิ์ต้านโควิด -19 ทำให้เชื้อไวรัสไม่ขยายตัวอย่างรวดเร็วเมื่อเชื้อไม่ขยายตัวเม็ดโลหิตขาวซึ่งมีหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมามากพอที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ ทั้งนี้นักวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลเร่งพัฒนาสารสกัดกระชายขาวเพื่อใช้เป็นยาสำหรับโควิด -19 คาดว่าใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ปีในการวิจัยและพัฒนาให้สำเร็จ ซึ่งโครงการวิจัยต้านเชื้อไวรัสโคโรนาจากสมุนไพรไทยเป็นความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนหรือ TCELS
เดี๋ยวพูดถึงของสารสกัดจากกระชายก่อนนะครับก็คือกระชายที่เราได้ให้ข้อมูลไปเนี่ยมันอาศัยกระบวนการสกัดด้วยแอลกอฮอล์นะฮะถึงจะให้ปริมาณสารสำคัญที่อยู่ในสารสกัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ในปริมาณที่มากพอที่นำไปสร้างเป็นตัวยาต่อได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่มีการวิจัยในมนุษย์นะครับแต่ว่าเรามีการวิจัยในเรียกว่าเนื้อเยื่อต้นแบบซึ่งจะแบ่งเป็น3ระดับก็คือในไตลิงนะแล้วก็มาที่ใน
ค่ะ ค่ะ
เซลล์ของปอดนะฮะแล้วก็เป็นปอดจำลองของมนุษย์เองเลยนะฮะซึ่ง ก็พิสูจน์ว่านะไอสารสำคัญของเราที่เราพูดถึงและสารสกัดเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งตัวเชื้อได้ 100% เลย ต่อไปนี่คือเรื่องของการรับรองเรื่องของการเป็นตัวยาเลยนะตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการผ่านกระบวนการวิจัยในคนก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ทีมงานวิจัยเราเนี่ยแล้วก็จะมีการผลักดันที่ทำให้เกิดกระบวนการศึกษาวิจัยในคนเนี่ยเร็วๆนี้นะครับ
ขณะที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกระบุว่าการใช้กระชายขาวในการรักษาโควิด -19 ต้องใช้สารสกัดของกระชายขาวเท่านั้นไม่สามารถนำกระชายสดมาคั้นหรือปรุงอาหารเพื่อรักษาโควิด -19 ได้เนื่องจากการรักษาโควิด -19 ได้ปริมาณสารสำคัญ2ตัวในกระชายขาวที่มีฤทธิ์ยับยั้งการเติบโตของโควิด -19 นั่นก็คือแพนดูลาติน A และพินอสโทรบินจะต้องมีปริมาณที่มากพอซึ่งผู้ป่วยจะต้องกินกระชายขาวครั้งละครึ่งกิโลกรัมหรือหากบริโภคกระชายขาวเกินขนาดก็จะเกิดผลข้างเคียงจากสารอื่นๆที่อยู่ในกระชายขาว นับว่าสมุนไพรไทยผลผลิตจากธรรมชาติที่อยู่คู่คนไทยมีสรรพคุณเป็นประโยชน์สามารถนำมาปรับใช้ช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงแต่ต้องไม่ลืมว่าสมุนไพรแต่ละชนิดนอกจากจะมีผลดีต่อสุขภาพแล้ว สมุนไพรบางชนิดก็มีข้อจำกัดในการใช้ แม้ปัจจุบันยังไม่มียาต้านโควิด -19 จากสารสกัดสมุนไพรโดยตรงแต่เราก็สามารถที่จะรับประทานหรือบริโภคเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและบรรเทาอาการต่างๆแก่ร่างกายได้ใช้เป็นทั้งอาหารและเป็นยา
และจากการที่สมุนไพรนะคะได้รับความนิยมมากขึ้นก็ส่งผลให้การแพทย์แผนไทยมีบทบาทที่สำคัญเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรักษาอาการผู้ป่วยควบคู่ไปกับการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันหรือรวมไปถึงการรับประทานสมุนไพรเพื่อต้านโรคในระยะยาวทั้งหมดนี้นะคะเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการให้เข้ากับการรักษาในยุคปัจจุบันและเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตและนอกจากนี้นะคะเรายังมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ความคืบหน้ามาตรการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุโรงงานมิงตี้เคมีคอลอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการระเบิดโดยกระทรวงแรงงานสำนักงานประกันสังคมได้ตรวจสอบสถานะความเป็นผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 38 มาตรา 39 และมาตรา 40 ให้เข้ารับการรักษาพยาบาลตามสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลและสิทธิอื่นๆที่พึงได้ โดยแยกเป็นการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานซึ่งมีสิทธิ์ได้รับสิทธิความคุ้มครองตามพรบเงินทดแทนพุทธศักราช 2537 และพรบเงินทดแทนฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2561 เป็นค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็นและค่าทดแทนกรณีหยุดพักรักษาตัว70%ของค่าจ้างรายเดือนกรณีลูกจ้างสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายจะจ่าย70%ของค่าจ้างรายเดือนตามระยะเวลาที่กำหนดแต่ไม่เกิน 10 ปี ขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนได้ให้เงินช่วยเหลือสำหรับการย้ายบ้านชั่วคราวกรณีไม่สามารถอยู่อาศัยในที่พักเดิมได้ครอบครัวละ 18,000 บาทการเคหะแห่งชาติจัดหาโรงแรมห้องพักสำหรับผู้ต้องการที่อยู่อาศัยเร่งด่วนหากไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายการเคหะแห่งชาติจะจัดสรรห้องพักเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนพม.โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง
และในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เพื่อรับมือลดความเสี่ยงกับการเกิดภัยพิบัติทุกรูปแบบกับช่วงที่ชื่อว่า Disaster Risk Reduction
และในช่วงนี้นะคะเราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.อนวัฒน์ สรรพศรีผู้เชี่ยวชาญด้านภัยธรรมชาติศูนย์วิจัยนานาชาติมหาวิทยาลัยโทโฮกุค่ะและเช่นเคยนะคะทุกๆเช้าวันเสาร์แบบนี้อาจารย์จะมาร่วมพูดคุยกับเราสดๆจากประเทศญี่ปุ่นโอไฮโอโกไซมัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะตอนนี้ในประเทศไทยนะคะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้เริ่มฝนตกแทบจะทุกวันเลยครับอากาศก็ครึมๆอยู่นะครับเป็นประจำของญี่ปุ่นในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะทีนี้พอเข้าหน้าฝนนะในประเทศไทยเองก็มีความกังวลค่ะว่าถ้าว่าปีนี้ฝนเยอะเนี่ยก็อาจจะเกิดการน้ำท่วมได้ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเจอสถานการณ์เดียวกันไหมคะ
ครับผม ครับก็คล้ายๆกันครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเตือนพายุ ไต้ฝุ่นเข้าเรื่อยๆนะครับก็ญี่ปุ่นปีหนึ่งก็เข้าเป็น10 20ลูกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า
อื ม
ด้วยพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่พอตกมาแล้วก็แป๊บเดียววันสองวันก็ท่วมแล้วก็น้ำก็หายไปนะครับจะต่างจากที่เมืองไทย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พอดีผมพูดถึงเรื่องน้ำท่วมพอดีที่ ภรรยาผมบ้านเขามีที่นาด้วยก็เคยไปช่วยเขาทุกปีนะครับญี่ปุ่นจะปลูกนาได้แค่ปลูกข้าวได้แค่ปีละครั้งก็
ค่ะ
เขาก็มีวิธีการที่รัฐบาลกับชาวบ้าน ให้ความร่วมมือกันเพื่อช่วยในการ ลดความรุนแรงของน้ำท่วมได้เหมือนกันก็เลยวันนี้ว่าจะมาฝากเรื่องนี้ให้ฟังกันครับผม
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็หลักการก็ง่ายๆนะครับก็คือว่าคือแทนที่เวลาฝนตกหนักเนี่ยน้ำพื้นที่ที่เป็นนาข้าวเนี่ยก็จะมีท่อ สำหรับผ่านน้ำลงมาที่เป็นท่อส่งน้ำหรือว่าลงที่แม่น้ำนะครับก็ เขาก็มีการขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ว่าให้ปรับให้สามารถ ปรับขนาด ของท่อได้เพื่อให้รูเล็กลงให้น้ำออกจากนาช้าลงฉะนั้นระดับน้ำในพื้นที่นาก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเขาก็จะมีคำนวณว่ารูควรจะเท่าไหร่ซึ่งจะไม่ทำให้น้ำระดับน้ำในที่นา ท่วมมากเกินที่จะทำให้ต้นข้าวเสียหายได้นะครับ
ทีนี้องค์ความรู้ที่อาจารย์เล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะในประเทศไทยเองเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ไม่แน่ใจว่าระบบในการระบายน้ำของเมืองไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยสเกลอาจจะต่างกันนะครับก็อาจจะต้องมาวิเคราะห์ว่าโอเคระดับน้ำประมาณเท่านี้ควรจะต้องในแต่ละพื้นที่ไหนที่ควรจะต้องใช้มาตรการนี้บ้างอะไรแบบนี้
ยังไงคงต้องได้มีโอกาสศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะว่าแต่วันนี้อาจารย์มีคำศัพท์อะไรมาฝากเราคะวันนี้
ครับก็คำนี้ก็คือคำว่าโคซุยนะครับโคซุยก็ซุยหรือว่าตัวภาษาญี่ปุ่นตัวคันจิตัวมิสึตัวน้ำก็คือเป็นถ้าเฉยๆก็เป็นน้ำแต่ถ้าเป็นโค
ค่ะ
น้ำท่วมก็คือโคซุยนะครับผม
เอาละค่ะวันนี้มีคำศัพท์หนึ่งคำมาฝากคุณผู้ชมนะคะนั่นก็คือคำว่าโคซุยแปลว่าน้ำท่วมหรืออุทกภัยนั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.อนวัฒน์ สรรพศรีมากๆนะคะที่มาเล่าเกร็ดองค์ความรู้ต่างๆให้เราฟังชอบเนื้อหาแบบนี้ติดตามได้ทุกๆเช้าวันเสาร์ค่ะอาจารย์จะมาร่วมพูดคุยกับเราสดๆแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือรู้สู้ภัยทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะติดตามรู้สู้ภัยได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 11 น.ทางไทย PBS เป้และทีมงานรู้สู้ภัยจะขอยืนหยัดเคียงข้างคุณผู้ชมนำความรู้ความจริงมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่องเพราะเราเชื่อว่าความรู้นี่แหละค่ะที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถรับมือกับภัยพิบัติทุกรูปแบบได้อย่างปลอดภัยและวันนี้นะคะเราจะลากันไปด้วย MV เพื่อแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านจิตอาสาทุกคนและนักผจญเพลิงทุกนายที่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่เสียสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเองเพื่อรักษาไว้เพื่อชีวิตของผู้อื่นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถอยแล้วถอยมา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  ถอยแล้วถอยแล้ว